ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
โมเด
เมื่อกี้ผมอุตส่าห์อัดได้10
ล
นาทีแล้ว แต่เพื่อนผมมาแม่งดันออกเกมซะอันนี่ ไอ้บ้าเอ้ย
แต่เข้ามาใหม่ปัดโต
ตาห้องตาย มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Murder Mystery ภาคที่3นะครับผม แล้วโมเดลหายไปไหน อย่าออกเกมนะเว้ย อ๋อ นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> อย่าออกเกมอีกนะเว้ย ออกเกมตบหน้าทีหนึ่ง ตบปากทีหนึ่ง
นี่อันนี้
นี่
โรงเรียนอ๋อ
ไม่ใช่โรงเรียน สตูดิโอ เข้าใจไหม
สตูดิโอสายเป็นจะไปลูกผมรวย
พอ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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โมเดลอย่าออกเกมอีกนะเว้ย ออกเกมทีมตบหน้านะ มีคำหยาบขออภัย โอเค ก็ โมเดลชื่อเพื่อนคนนี้ชื่อโมเดลนะคะผม แล้วก็น้องนนท์เหมือนเดิม แล้วก็ผมนนท์ โอเค อันนี้พาเพื่อนมาเล่นด้วย น้องนทสีอะไร น้องนท innocent เหรอ
ใช่ครับ
หรือเปล่า อ๋อ วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูนะคะว่าผมเทพขนาดไหน <laughs> อะฮิฮิฮิอะฮิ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 
พูดว่าอะไรนะ
เปล่าครับผม
หี
เมื่อกี้พูดคำว่า เมื่อกี้ผมพูดว่า
หี หี
หอสระอีครับผม ก็เป็นคำธรรมดานะครับผม
ไม่ใช่หอยหี
สวัสดีโมเดลเดลโมโมเดลเดล
<laughs>
โมเดลเราตามไปด้วยดิ ขอไปเก็บเหรียญแป๊บนึงนะ ฉันเลเวล27สุดนานเลเวล3ฉันรู้ มีเสียงดังขออภัยด้วยนะครับผม พอดีคิดติดเสียงดัง โอเค เสียงอะไรวะ มึงอย่ามาตบหน้ากูนะเว้ย
เร็วเร็วเร็ว
โมเดลครับผม เฮ้ย ทำไมแบบนี้มันดูแหลกๆวะ
เอามันใหญ่อ่ะ
แบบนี้แหลกจริงๆ ขอเก็บนะโมเดล
นะจุ่ม งำ
เฮ้ย ใครเป็นวะ แบบนี้มันก็เล็กด้วยอ่ะ แล้วคนมันมารุมกันตรงนี้เต็มเลย
งำงำ
ผมว่าน่าจะเข้าไป ตรงนี้ดีกว่า ผมเข้ามาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ ห้องนี้ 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 เร็วๆเร็วๆรีบเข้า รีบเข้า ดีดีดี ก็สำหรับโมเดลนะครับผม ผมขอพูดกับเพื่อนผมนิดนึงนะ เพื่อน ขอดูให้จบก่อนนะครับผม แล้วก็ มาคอมเมนต์ด้วยนะว่า มีเหตุการณ์อะไรมั่งอะไรอย่างนี้
ชิมิ นั่นหนูมาหาแล้ว
คนที่คอมเมนต์ชื่อผมนะครับก็คือโมเดลนน
นนเดว
<laughs> มา N Studio ช่องเลยวะ อยากไปติดตามใน N Studio
นี่นะคะ
คนสร้างแมปปะวะ เข้ามาเข้ามา ได้ยินเสียงมันเว้ย โมเดลใจเย็นนะ วิววิววิวอ๋อนี่นึกว่าให้ดูกล้องที่ไหนได้ โมเดลไปไหน บางทีโมเดลอาจจะออกเกมได้นะครับบางทีอาจจะมีบั๊กอะไรนิดนึงโมเดลจึงออกเกม ออกเกมนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยมีคนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเร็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 ว ไอสัตว์นรกหมา
<laughs>
ตาย ไอ้บ้าเอ้ย มึงก็ไม่เว้นชีวิตกูเลยเนาะ อีสัตว์ คำหยาบนี่ ถ้ามีคำหยาบขออภัยจริงๆเลยนะครับผมขออภัยจริงๆ คือโมเดลมันก็แต่งตัว ที่เชี่ยอะไรของเองเนี่ยฮะ เพื่อน
เย้รอด
โอ้โห ตำรวจไม่รอดว่ะไอ้นี่แม่ง โจ๊กเก่งนะเว้ย อยากเป็นฆาตกรบ้างว่ะตอนนี้ตาที่หนึ่งแล้วนะครับผม
อืม
ตาหนึ่งละ ผมเล่น5ตานะขอ5ตาครั้งนี้ เล่นมิสมิวเบส เพื่อนมานี่โมเดลเฮ้ยตัวนี้ทำไมทะลุได้วะเมื่อกี้อะไรวะโปทะลุปะวะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะ
อืมอืม
อะไร
อืม คนทะลุ
มันทะลุกันได้ไงวะ มันเปิดโปรอะไรวะเนี่ยฮะ เข้าไม่ได้นี่หว่า ใครไม่ได้ยินเสียงผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่ไมค์ โอ้ยโน้ตได้เป็นฆาตกรเหรอ โอ้โหได้เป็นฆาตกรฆ่าโมเดลเลยขอลองฆ่าโมเดลฆ่าโมเดล พีซ เพื่อจะได้จำเอาไว้ว่าโน้ตคือฆาตกรที่เก่งที่สุดในโลก เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าใจเย็น มาถึงทำตัวเนียนๆก่อน มันจะมีรอยเท้าด้วยคนน่ะโน้ตคุณจะแหลก
เห็น
เก็บเหรียญอ๋อ
ทำโมเดลนั่น
โมเดลวิ่งผ่านมาตุ๊บเลยนะไม่ใช่พี่นนท์นะเว้ย โอเคก็ วันนี้ก็มี เดี๋ยวก็มีนัดเล่นกับเพื่อนอีกนะครับผมตอนกลางคืนนะ ยังมีเล่นกันอีกแต่ว่าผมจะอัดแค่คลิปเดียววันนี้ พรุ่งนี้ผมจะอัด2คลิปนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมว่าง วันเสาร์อาทิตย์ผมอาจจะว่างแต่บางทีวันอาทิตย์อาจจะไม่ว่างนะครับผม
เขาหลุดค่ะ
เฮ้ย มันออกไปได้ไงวะ
อะไร
เนี่ยมันออกไปได้ไงวะเนี่ยมันตัวทะลุชัดๆเลย เราแอบไว้บนนี้ก่อนดีกว่าแอบบนนี้แอบบนนี้เผื่อมันจะมีใครมา จะได้มันจะได้มองไม่เห็น ไม่มีท่านั่งว่ะ ไม่ได้ซื้อท่านั่งมา ไอ้ สันนรกหมา กินไอติมรอก็ได้กินไอติมรอก็ได้ กินไอติมรอก็ได้ สวบเข้าไป เจ้าจังไรก็บ่ดู
แต่ไอ้แต่มันหลูแนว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 
เอาลงกัน กระโดดไปเอาของไป วิ่งมานะเว้ยฆาตกร นี่ที่ตั้งที่ เบาเพราะว่าผมตั้งใจเล่นมากเลยนะเพราะว่ากลัวฆาตกรมาเนี่ย ผมก็ตั้งใจเล่น ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะได้ ลง2คลิปหรือเปล่า โมเดลอาจจะอยู่บางทีโมเดลอาจจะอยู่หรือไม่ก็ไม่อยู่นะครับผม ถ้ามีเวลาเล่นกับเพื่อนก็ นะ คลิปแรกผมจะอัดตอน ประมาณ8 โมงเอ้ยไม่ดิ สักประมาณ 11 โมงหรือไม่ก็10 โมงนะครับผมจะอัดใช่ เฮ้ยเสียงปืนมาแบบนี้ อ๋อมันยิงมั่วซั่วหรือยังไงวะ
เราโมเดลไปไหนไหน
โมเดลหายไปไหนแล้ววะ อ๋อลืมไปว่าเราเป็นฆาตกร
โมเดลไปไหน
โมเดลไม่รู้อะตอนนี้มันกำลังหาโมเดลอยู่ โมเดลหายไปไหนก็ไม่รู้
โมเดลขึ้นไปได้
โมเดลยังอยู่
เก็บตันบน
นึกว่าโน้ตไม่เหมาะกับการเป็นฆาตกรว่ะ
นั่นเราฆ่าได้2 คนแล้วนะขอดฮะ
สองคนแล้วเหรอ นี่ เออไม่ใช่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  ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรนะเว้ยอ๋อเอ้ยเต็มแล้วเว้ยรู้สึกจะเต็มแล้วเงินเต็มแล้วว่ะ ตรงนี้ทำไม่ได้ เอ้ยปิดได้เว้ยไปแล้ว วายปิดไม่ทันเลยโว้ยเว้ยเว้ยเว้ย <laughs> มา ผมอยากซื้อของจริงๆนะเนี่ยแต่ตังค์ไม่พอว่ะทุกคน ครับผมตังค์ไม่พอ โหไม่มีใครตายสักคนเลยหมดเวลาซะก่อน105เฮ้ยจะซื้อได้แล้วว่ะ นิดนึงขอร้องเถอะ เกมนี้ขายของแพงชิบหาย มีคำหยาบพร้อมใคร please ผมจะพูดคำนี้ตลอดเลยนะถ้าผมพูดคำหยาบออกมา แบบนี้เหมือนเดิมดีกว่า โมเดลอยู่ไหนเอ่ย
โมเดลดูบน
นี่โอ้ยเลเวล5แล้วอย่างเร็วเว้ยเอ้ยหวัดดีโมเดล เฮ้ยเลเวล29แล้วฉันเลเวล29แล้วเว้ยรถเลเวลเท่าไหร่วะ
สาม
36โอ้ innocent มีสีอะไร สีโอ้เป็นตำรวจว่ะนด เออช่วยนดด้วยนะมันเป็นแค่คนธรรมดาโง่ๆธรรมดา
ช่วยอยู่แล้วจ้ะ
แป๊บนึงนะ ที่เล่นแบบเงียบๆเพราะว่าตั้งสมาธิเล่นมากเลยนะครับเนี่ย เหมือนเกมผีเลย เกมผีที่ผมต้องแบบตั้งสมาธิว่างั้นแหละ โมเดลอยู่ไหนวะ
ใครเป็น บอกมา
ไม่รู้ครับผม
รู้ไหมว่าฉันมีปืน
เฮ้ย เอ้า
รถแค่ยินแต่เป็นมุมสิวะ
เอ้าเหรอ ตัวนั้นเหรอ โอ้โห ทายไหนขอดูดิ ขอดูดิ ขอดูรูปร่างจริงๆของมันก่อน ดูดิ อ๋อไอตัวนี้
มันข้อมันก็เร็วจัง
<laughs> นั่นก็เคยเป็นแบบนี้นะ เอา แบบนี้แบบเดิม เฮ้ย เอาแบบโรงพยาบาลดีกว่า มาโรงพยาบาล โรงพยาบาล สักอันหนึ่ง สักอัน เอา แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้แหลกๆอ่ะ มันแหลกๆว่ะ พี่นนท์ว่า แบบนี้แหลกๆโน้ตอยู่ไหน อ๋อ นี่ อยู่ตรงนั้น ไปยืนทำอะไรอยู่
เออยิงบ่ะ
ย่าได้เป็นตำรวจ เราไปสีอะไร
แดง
แดงเหรอ เฮ้ย ตรงนี้วาร์ปได้เหรอ
ไม่ใช่ มันมี ท่อให้
อ๋อ ขึ้นไปไหนดิ
นั่นมาดูนี่ดิ
เฮ้ย พี่เราเป็นตำรวจเว้ย จะหาสักคนหนึ่ง มันจะแกล้งโมเดลดีกว่าวันนี้ มันจะแกล้งโมเดล โอเคไหม มันจะแกล้งโมเดลยิงโมเดล <laughs> แกล้งโมเดลดีกว่า มาแกล้งโมเดล
เรามาหาหนูหน่อย
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอหาโมเดลก่อนดิ โมเดลอยู่ไหนวะ
เราไม่ต้องเป็นนายให้เราฆ่าโมเดลได้
โมเดล เลเวล 5-6 หรือมั้ง เมื่อกี้ดูไม่ทัน ค่อยไปเก็บเหรียญตรงนั้น มาตรงนี้ก่อน โอ้
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ขี้เกียจเก็บเหรียญวะ ไม่อยากเก็บเหรียญตอนเนี้ย
มันอยู่ไหน
อยู่นี่ เกมโมเดลดีกว่า โมเดลอยู่ไหนวะ เพื่อนโมเดล โคตรเสียวอ่ะ
เรามาหาน้องหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ขอหาโมเดลก่อนแกล้งโมเดล อย่ายิงรถดิเฮ้ย รถนะเว้ย
โอ้
มันอาจจะมือไอ้นี่นิดนึงนะ มันปล่อย
เมื่อลั่น
ตอนนี้มันอาจจะมือลั่น แล้วโมเดลอยู่ไหนวะตอนนี้ โมเดลว่าอยู่ไหน จะไปหาโมเดล เฮ้ยโมเดลอยู่ไหนวะ หายากว่ะ ตอนนี้โมเดลอยู่ไหนอะเฮ้ย โมเดลมึงหายไปไหนวะ
โมเดลอยู่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ
ป่ะ
ไหน
ไม่ใช่อ่ะ
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนว่าใคร โมเดลไม่ได้อยู่ข้างล่างแล้วโมเดลไปไหนวะ โมเดลอยู่นี่เปล่า แล้วเก็บ40เหรียญเต็มมะเนี่ยฮะ ยังหาโมเดลไม่เจอเลย เฮ้ยโมเดลหายไปไหนวะ ทางนี้ก็ไม่มี ทางนี้ก็ทางตันอีกเอ้ย เสียงมาอยู่ใกล้ๆเป็นคนนี้ปะวะ
รถไง
มันเป็นเหรอ
ทำไมไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้เราฆ่าใคร นนเสียว อ้าวหมดเวลาซะก่อน
นกฆ่าได้เยอะอยู่นะ ได้ตั้ง2คนเลย แอปเปิล2
อ่ะโถยหมดเวลาแล้วโมเดลหายไปไหนวะ เอาเดี๋ยวออกเกมบอกวะ ใจเย็นเดี๋ยว อ๋อนี่อยู่นี่ไม่ไงปะเคได้ไงมา ทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ อ๋อก็หาไม่เจอว่ะ พี่บ้า ไอ้ตาเท่าไหร่วะ ผมเอาตาสี่ตอนนี้ตาที่สี่ด้วยกัน
เร็ว
เฮ้ยตาที่ห้าดีกว่า
โมเดลออกเกม
ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเกมเหรอ
โมเดลออกเกม
โอ้เดี๋ยว รอแป๊บ
ออกเกมโอเค
โอเคขอแค่นี้แล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวโมเดลเข้ามาใหม่พี่นอนไม่ต้องเป็นไร
สำหรับวันนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โมเดลมาแล้ว
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โมเดลมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อนะครับผมก็บาย นะครับผม